สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆเรามาดูบอนกันนะครับ ว่ามีบอนไรมั้งนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขับรถไปดูป่าไม้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเลยนะครับ ตอนนี้ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับเราไปหาบอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ กับนี่ครับตอนนี้เรามาถึงป่าบอนเลยครับ กับนี่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็มีลายที่อยู่นะครับ เนี่ยครับมันจะออกกันในส่วนยางนี่ครับ ครับอันนี้คือลักษณะแบบนี้นะครับคือหญ้าปลาบนะครับ นี่คือเขาเรียกหญ้าปลาบนะครับอยู่ลักษณะใบแบบนี้นะครับ มัน จะขึ้นเป็นแผ่นเรียบไปกับดินเลยนะครับ เขาเรียกว่าหญ้าปลาบนะครับ นี่คือใบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทอดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับนี่คือลักษณะของต้นหญ้าปลาบนะครับ ครับนี่เป็นข้าวหญ้าเป็นหญ้าร้อนเหมือนกันนะครับข้าวหญ้าเหมือนกันนะครับ ครับเนี่ยเราก็เดินเลยนะครับ มันจะมีโดยทั่วไปนะครับ ไอ้นี่นั่นคือ ไอ้ต้นพญารากดำนะครับต้นพญารากดำ ครับนี่ครับใจเห็นว่ามันขึ้นอยู่ลายชนิดนะครับมันจะขึ้นอยู่ตามใน ท่วนก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นอยู่เป็นที่โล่งนะครับ อันนี้คือรางจืดนะครับนี่รางจืดชนิดเป็นยานะครับ กับนี่คือต้นรางจืดนะครับนี่ก็ใบก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือต้นรางจืดนะครับ คนแก่ๆเขาว่าเอาไปกินใส่ตายลินครับมันจะปล้องนะครับ กับเนี่ยก็เป็นยานะครับนี่คือชนิดที่เขาต้องการกันมานะครับ คือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับนี่ก็มีหลากหลายนะครับใบฟืนใบอะไรก็มีนะครับต้นมุ้ยก็มีนะครับ กับเพื่อใจหนูตอนมุ้ยก็มีนะ กับไม่ใจเห็นเป็นตระกูลนกกระทาก็มานะครับนี่จะพ้นกันอยู่มั่วนะครับ แบบนี้เป็นนกกระทาก็มา แบบนี้ก็เจ้าหน่อยปลาแป้ง เนี่ยเราก็ห้า ว่านจะนิดนึงกับแต่ยังไม่พอปีก แบบนี้จะหอกอยู่ตัวไปนะครับ กับเนี่ยจะเห็นว่าเป็นนกกระทากับเจ้าหน่อยปลาแป้งมานะครับ นี่กับจะหก เจ้าหน่อยปลาแป้งมานะ จุดนี้เราก็มากับตีม่านนะครับ แต่มียุงละกิดนะครับยุง ฮะ อ๋อดิบมาดิบมา โอ้ยนี่ ต่อไปพอดีอันนี้อยู่ข้างบ้านนะครับนี่คือออดิบดำ ครับนี่คือออดิบดำนะครับ ทางมันจะช่วยใบยำเมืองเลยนะครับ อันนี้ไล่มานะครับไล่มา ครับนี่เปิดเตือนใจเห็นว่ามันมีหลายชนิดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแทที่มากแล้วนะครับ แต่ว่านี่ที่ผมถ่ายทำเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่มากนะครับ ก็มีประมาณที่5 ชนิดนะครับไม่มากเท่าไร กับนี่เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะอยู่เต็มเลยนะครับ มันจะปนกันหลากหลายนะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันไหมนะครับ คือการหน้าบอลของผมในวันนี้นะครับ จากสวน สมมุ่ง Channel นะครับผมก็คว้าเกี่ยวกับไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ